เอาเลย
เอาเด้อโอ้พี่น้องหวานหวานสุกสุกหวานหวานโอ้ยนี่ละงงไม่ดอกงาม
พี่นุชต้องเดิน
คักขนาดเพื่อนน่ะเพื่อนน่ะเพื่อนน่ะพี่น้องเอ้ย
อุ้ยอันนี้ยังดอกไม่ใหญ่นะนี่ก็ยังโอ้สาบอกว่าให้พี่นุช
งาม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  สุกสุกหวานหวาน
ฟินิช
ไม่ได้
โอ้ยพี่น้องเอ้ย สุกหวานสุกหวาน คักเลยเนี่ย
ถ่ายรูปก่อน ยังถ่ายคลิปไง
อืม
โอ้ยตัวดอกงามพี่น้องเพื่อนน่ะ สุกหวานสุกหวานเพื่อนน่ะ
แค่เลยนะนิด
แล้วนุชเดินแต่ก่อนนู้นน่ะ
แค่เลยนะ
ไหน ก่อนนู้นน่ะมันเห็ดทับไข่ เห็ดอะไรนะ เห็ดทับไข่ปะเห็ดอะไรวะ
เห็ดไข่เด้
เออเห็ดไข่ ก็มันอยู่กลางกอมันชอบขึ้น
เออเห็ดไข่ก็ดี เห็ดไข่ก็หอม
ตรงเนี้ยมันขึ้นที่ประจำมันเลยนะเนี่ย
เออ
อะไรอะเห็ดระโงกอะ ขึ้นอยู่ตรงนี้เนี่ย
เนี่ยนิดตรงนี้
แล้ว
ฮะ
ใต้ไม้เนี่ย
ท่อนไม้นั่นดอกนึง
รอดไปทั่วเนาะ เออ
เอาปะ
เอาเอา
แล้วจะถ่ายคลิปยังไงแล้วลงคลิปยังไง